แทนที่เราจะเอาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนั้นน่ะเอามา apply มาประยุกต์ให้เป็นอุตสาหกรรมการเกษตร ออกกฎหมายแถมยังออกข้อบังคับ ไม่ว่าความเสมอภาคในทางโอกาสหรือกฎหมายเนี่ยออกมาปิดกั้น
อืม
เกิดสังคมที่ล้มเหลว อย่างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลำพูไม่ว่าจะเป็นโคราช ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ตัวเนี้ยมันสะท้อนครับว่าระบบการเมืองระบบต่างๆ มันเสียหาย
ครับ
และใครเป็นเจ้าของ ซึ่งไอ้ไอ้อย่างเนี้ยรัฐบาลเนี่ยหรือผู้ปกครองเนี่ยไอ้ทหารไอ้ทหารโง่พวกเนี้ยมันมันคิดไม่เป็น รัฐบาลเนี่ย คุณเสียงบประมาณไปเท่าไหร่ คุณเคยมีโครงการไหมแล้วคุณเป็นและคุณเป็นประธานนะ เรื่องเรื่องปัญหาน้ำเนี่ย ทำได้เพียงแค่ถึงเวลาก็เอาแมคโครไปขุดหน้าฝน อย่างไอ้ของอปสที่มีปัญหา
ครับ
หน้าฝนก็ไปขุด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 กัน
อืม
ไม่รู้จ้วงไว้แล้วมันได้เท่าไหร่
ครับ
แล้วมันจะแก้ปัญหาตรงไหน
อืม
การขุดลอกเนี่ย ถ้าเราขุดลอกแม่น้ำปิงวังยมน่าน หรือว่า ชีโขงชีมูเอ่อชีมูลอะไรพวกนี้นะฮะ ขุดลงไปสัก ห้าเมตรสิบเมตรเนี่ย มันจะนั่นน้ำเท่าไหร่ การทำแก้มลิงการทำอะไรดักไว้เนี่ยแก้มลิงใหญ่ๆเนี่ยจะทำมันทำไมไม่ทำ
อืม
นะฮะคือคงไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ย คุณกลับไปปล่อยให้สภาพอย่างนี้เกิดขึ้น แล้วก็เกิดผลประโยชน์กับกลุ่มทุน
ครับ
วันนี้เนี่ยน้ำตาเดรัจฉานทั้งหลายเนี่ยอุปโภคบริโภคหลายๆเนี่ย กำไรกำไรมีกำไรกันมากมายมหาศาล ก็ทำได้
อืม
แต่ว่าสิ่งที่จะไอ้พืชผลการเกษตรหรืออะไรเนี่ย เเราพูดกันตรงๆครับ สมัยนี้เนี่ยปัจจัยสี่ที่ว่าเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่จะมาฉาบฉวยปลูกกันเฉพาะไอ้ไอ้ตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องจัดโซนมันเคยมีการทำแผนการอย่างนี้มาในสมัยปี สี่สิบ นะนะ ว่าไอ้พืชผลการเกษตรในโซนนี้มีอ้อยมีข้าวมีอะไรมียางเนี่ยเราจะทำอย่างไร
อืม
นะฮะแล้วก็เอามาไอ้เทคโนโลยีเนี่ยซึ่งเรา เรานำเข้าเนี่ยเราก็เอามันมาเป็นประโยชน์ แต่ไม่ใช่ว่านำเข้ามาสร้างโรงงานเป็นเศษเหล็กเศษอะไร แล้วก็ส่งออกได้แต่ค่าแรงก็ถูกกดอะไรก็ถูกกด
ครับ
แทนที่เราจะเอาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนั้นน่ะเอามา apply มาประยุกต์ให้เป็นอุตสาหกรรมการเกษตร
อืม
ซึ่งเรามี เรามีทรัพยากรเรามีผลเรามีอะไรต่างๆอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้พวกใบไม้เขียวๆที่เราเคยคุยกันน่ะไม่ว่าข้าวปลานาเกลือเนี่ยเอามาทำอุตสาหกรรมการเกษตรเสีย ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย ในทศวรรษเนี้ยในปีสองปีข้างหน้าเนี่ย ไอ้อาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันจะขาดแคลนไปทั่ว เราเนี่ยมีหมด ประเทศที่เขามีหิมะประเทศที่เขามีทะเลทรายเนี่ยเขารวยจากทรัพยากรซึ่งเขามีในพื้นที่เขามาแปลเขามาทำแต่ของเราเนี่ยมีอยู่แล้วดีอุดมสมบูรณ์ทุกฤดูกาลแต่เราไม่เคยเอาตัวเนี้ยมาพัฒนามาต่อยอด
อืม
แถมยังออกกฎหมายแถมยังออกข้อบังคับไม่ว่าความเสมอภาคในทางโอกาสหรือกฎหมายเนี่ยออกมาปิดกั้น
อืม
มาออกมาปิดกั้น
ครับ
เนี่ยไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวชี้บอกว่าสังคมเนี่ยมันกำลังล้มละลาย
อืม
มัน failed state รัฐมันล้มละลายล้มละลายจากการเมืองมันผิดข้าวนะฮะหรือมันเนี่ยถ้าเราเอามาแปรรูปเอามาทำให้มันเป็นไซรัปได้เนี่ยจากจากข้าวหรือมันเนี่ยโลละเจ็ดแปดบาทโลละสิบบาทถ้าเอามาแปรรูปมาใช้เทคนิคใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยพอมันมาเป็นไซรัปได้เนี่ยมันขึ้นมาเป็นยี่สิบบาทสามสิบพอไปเป็นไอ้คูโคสเนี่ยมันขึ้นไปเจ็ดแปดสิบเป็นซัตโต๊ะมันเป็นร้อยไอ้ตรงนี้เราไม่ทำแล้วกับส่งข้าวส่งมันส่งอะไรออกเป็นท่อนท่อนท่อนเนี่ยแล้วก็ไปปล่อยก็ไปแปรรูปกลับมาแล้วก็มามาขึ้นราคา
อืม
ซึ่งไอ้ไอ้อย่างเนี้ยรัฐบาลเนี่ยหรือผู้ปกครองเนี่ยไอ้ทหารไอ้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 ทหารไอ้ทหารโง่พวกเนี้ยมันมันมันคิดไม่เป็น
อืม
เมื่อผมชอบใจอยู่คำหนึ่งมีคนพูดว่าก็เอารปภเราเคยคุย
ครับ
ก็เอารปภมาเป็นผู้จัดการบริษัทและบริษัทประเทศไทยมันจะไปไงไหวเนี่ยฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าผู้ปกครองเนี่ยหรือรัฐบาลที่มันมีมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองเก่าๆเนี่ยที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
อืม อืม
นโยบายว่ารัฐบาลชุดนี้ก็ถามว่า
อืม
และพรรคพวกคุณไม่เคยเป็นรัฐบาลเหรอ
อืม
และสมัยคุณเป็นรัฐบาลคุณทำอะไร
ครับ
สิ่งนี้มันตกทอดกันมาเรื่อยๆเนี่ยภายใต้อะไรเมืองไทยนี่มันมีอยู่สามส่วนครับ
อืม
ส่วนหนึ่งคือกองทัพส่วนหนึ่งคือการพรรคการเมืองส่วนหนึ่งคือนายทุน
ครับ
สามเหลี่ยมตัวนี้ต่างหากที่มันกำลังดำเนินการทำให้ประเทศไทยเกิดสังคมที่ล้มเหลวอย่างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลำพูไม่ว่าจะเป็นโคราชไม่ว่าจะเป็นที่ไหนตัวเนี้ยมันสะท้อนครับว่าระบบการเมืองระบบต่างๆมันเสียหาย
ครับ
และใครเป็นเจ้าของ
อืม
เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเนี่ยครับก็อย่างที่พูดกับคุณมาบ่อยแล้วหลายคนก็เริ่มพูดกันเราต้องแก้ที่อำนาจของอธิปไตยแล้วต้องแก้ที่การต้องสร้างสังคมสร้างประชาธิปไตยขึ้นมาแล้วก็สร้างรัฐธรรมนูญของเราเองขึ้นมา
อืม
มันจึงจะสามารถที่จะทำลายสร้างไอ้ระบบใหม่ๆนะฮะระบบใหม่ให้มารับทำให้ระบบใหม่ไอ้เราเราเนี่ยมันเสียที่การเมืองครับระบอบเราเนี่ยมันไปรักษาไอ้ระบบของกลุ่มเจ้าสัวกลุ่มทุนกลุ่มขุนศึกขุนนาง
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยอ่ามันก็ต้องรอกันว่าพี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ย เขาจะเห็นเมื่อไหร่
อืม
เขาจะเห็นยังไงแต่เรามีหน้าที่อย่างเดียวว่าภารกิจเราคือนำเสนอหลักการและแนวทางในการแก้ไขปัญหาพวกนี้ การแก้ไขปัญหาพวกนี้มันต้องประชาชนแก้เองจะไปปล่อยให้กลุ่มทุนไอ้คนกลางหรือกลุ่มไอ้กองทัพเก่าๆไอ้ทหารเก่าๆโง่ๆหรือว่าไอ้พรรคการเมืองทั้งหลายซึ่งกำลังจะแลนไม่แลนสไลด์หรือกำลังออกไปหาเสียงอะไรพวกนี้เนี่ย
อืม
นะ ก็ ยี่สิบปีสิบปียี่สิบปีที่ปีก็พรรคพวกนี้ไม่ใช่เหรอ ก็พรรคพวกนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
ที่ ดำเนินนโยบาย
ครับ
น้ำจะท่วมแล้วก็อย่างว่าพลเอกชวลิตแกพูดอะหกเดือนขนคนให้น้ำหกเดือนขนน้ำหนีคนทำอยู่แค่นี้
ครับ
แต่โครงการซึ่งเริ่มมาตั้งแต่อีสานเขียวตั้งแต่โขงชีมูลปิงวังยมน่านขุดลอกหรือทำอะไรแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาแล้วก็ดันมาพอถึงหน้าแล้งก็ดันน้ำขึ้นไป ปิดอ่าวกันแล้วก็ทำโครงการอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลในในช่วงที่ ใช้รัฐธรรมนูญของ ปีหนึ่งหกปีหนึ่งเจ็ดกับรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเนี่ยเขามีโครงการอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่า ไปเจอไอ้ไอ้ไอ้นักกฎหมาย ไอ้นักกฎหมายพวกที่โกงพวกนี้แล้วก็เจอไอ้ทหารโง่มันมายึดอำนาจปีสี่เก้าปีอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำเรื่องอย่างนี้เพราะเรื่องอย่างนี้มันส่งผลกับประชาชนมันไม่ได้ส่งผลกับคณะหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนว่าความล้มเหลวในสังคมสังคมเกิดอย่างนี้ก็เกิดจาก พวกคุณนั่นแหละ อำนาจของพวกคุณนี่แหละซึ่งมาดลบันดาลและมาใช้และมาใช้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า พวกสีเทาสีดำพวกเจ้าพ่อพวกแก๊งพวกอะไรอิทธิพลตั้งแต่ระดับหมู่บ้านขึ้นมาเลยถึงตำบลอำเภอจังหวัดคนพวกนี้ทั้งนั้นที่เข้ามา วันนี้เนี่ย ย้ายพรรคกันว่ากันไปไอ้นั่นมาอยู่กับกูแล้วมาเป็นเป็นคนดีออกไปแล้วทรยศถามว่า ตัวที่ทรยศกับประชาชนจริงๆอะใครก็พรรคพวกคุณแหละ
อืม
ซึ่งทรยศกับประชาชน
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นละครมันเป็นลิเกเหมือนกับที่พูดแหละวันนี้ ทุกพรรคออกกันใหญ่ ออกกันใหญ่เหมือนกับที่ผมพูดคราวก่อนเหมือนกับรถขายเล่สมัยผมเด็กๆอ่ะ ขายยาเล่ไปแล้วโฆษณาไปเรื่อยของผมดีอย่างนั้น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 
อืม
แต่ว่าพอถึงที่สุดไอ้คนเลือกจน ไอ้คนได้รับเลือกรวย
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้ elected government หรือไอ้ไอ้ไอ้การปกครองจากการเลือกตั้งเนี่ยมันสะท้อนถึงว่ามันล้มเหลว
ครับ
มันผิดแล้ว
อืม
มันไม่ใช่แล้ว
อืม
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งกรณีศึกษา วันนี้พี่น้องประชาชนทั้งหมดเนี่ย เขากำลังเอาเรื่องนี้และเขาคิดนะ ปัญหาก็คือว่า ภารกิจตัวนี้เนี่ย เราต้องปล่อยให้กระบวนการทางความคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคน ประชาชนทั้งหลายกลุ่มต่างๆเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆวันนี้เราจะเห็นได้ว่าเขากำลังเคลื่อนมาสู่ทิศทางเดียวกันคือว่า ทำยังไง กูจะไม่อด ทำยังไงปัจจัยสี่ผมอยากจะพูดกันในทางรายการง่ายๆครับว่า สิ่งที่ควรจะเตรียมไว้ใน ในปีพศใหม่เนี่ย ถ้ากักตุนข้าวเก็บข้าวไว้กินได้ดีที่สุด เพราะว่าปีหน้าเนี่ยครับ มันจะไม่เหลืออะไรเลย เพราะนั้นถ้ามีปัญญาตอนนี้เก็บไว้ละเดือนละอาทิตย์ละถุงสองสามถุงเอาไว้สำหรับต้นปีหน้าเนี่ย เพื่อที่จะรอเพราะวันนี้มันมันจบแล้วฮะน้ำข้าวปลานาเกลืออะไรมันไม่เหลือแล้ว ถามว่าทั้งหมดมันเกิดจากอะไรครับเกิดจากแนวทางเกิดจากหลักการเกิดจากการเมืองซึ่งมันเสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อการเมืองมันเป็นของคณะของกลุ่มเนี่ย และโดยเฉพาะกลุ่มทุนซึ่งมัน ไอ้พวกนี้เนี่ย ถ้าจะพูดกันตรงๆครับมันไม่ได้คิดหรอกว่าจะอดตายไหมจะอะไรไหมหรือเงินนี้จะเงินถูกแล้วไอ้ไอ้ตรงนี้จะได้มายังไงเพราะมันถืออย่างเดียวว่าเงิน
อืม ครับ
เงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวมันไม่ได้บอกว่าเน่าบูดเงินเพราะนั้นไอ้สิ่งที่มันเสียหายล้มเหลวหรือล้มละลายหรือเจ็บปวดตายมันเป็นเรื่องหนึ่งแต่มันเอาเงินไว้
อืม
เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เนี่ยศาสนามันคือเงิน
ครับ
พ่อค้าคือตัวนี้ และเราได้พ่อค้ามาสร้างพรรคการเมืองอะไรจะเกิดล่ะคุณ เพราะฉะนั้นไอ้น้ำท่วมอุบลหรือน้ำท่วมที่ไหนอะไรต่างๆเนี่ย มันเกิดจากอะไร ก็กลุ่มพ่อค้าพวกนี้มันไม่ได้มาคำนึงถึงตัวนั้น มันคำนึงดีซะอีกท่วมมากกูจะขายของ แล้วก็ทำลายไอ้ระบบการตลบระบบตลาดตลาดนัดตลาดอะไรมันทำลายทิ้งหมดเห็นไหมฮะ
อืม อืม ๆ
เนี่ย มันสะเทือนไปหมดในในเรื่องของปัญหาชาติปัญหาศาสนาปัญหาสถาบันองค์คุณของประเทศทั้งหลาย
อืม
เนี่ยวันนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับมันคือการเมือง มันไม่ได้เป็นของประชาชน